ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ นาธานแคสเกมนะครับ และเกมที่คุณรับชมตอนนี้นะครับ ก็คือเกม Minecraft ครับ สี่เหลี่ยมเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหลี่ยมแบบนี้นะก็มีเกม Minecraft นะฮะ อย่างเดียวนะ ก็โอเค เอ่อ อยู่กันใน Let's Play ของผมนะ ก็ เอ่อ ตอนนี้ Minecraft นะฮะ มันก็ออกมาเป็น หนึ่งจุดเก้า เลยนะครับ ก็นี่นะฮะ รู้สึกว่า นี่นะฮะ ก็เป็น Minecraft หนึ่งจุดเก้า เลยนะครับ ก็ skin ของผมก็ยังไม่มีนะครับ ก็ ผมคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมากันในเร็วๆนี้แน่นอน โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาที่อยู่อาศัยก่อนเลยฮะ โอเค ก็ผมผมรู้สึกว่า เอ่อ Minecraft อะไรนะ Minecraft เอ่อ หนึ่งจุดเก้า นะ ก็มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่ๆ ก็เยอะแยะมากมายเลยนะ ก็ผมว่าน่าจะเล่นกัน ผมคิดว่า เอ่อ ซีรีส์นี้นานแน่นอนฮะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่า เราจะทำการสร้างบ้านนะฮะ ก็ทำฟาร์ม ทำปลดล็อก achievement อะไรให้ครบถ้วนนะครับ ก็หาที่อยู่อาศัยกันก่อน ผมผมว่าภาพมันหน่วงๆนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะฮะ เอ้ย มันก็ต้องเป็นดิ เขาก็ดูคลิปเราอะนะ อืม ตรงนั้น ตรงนั้น เออ ก็น่าอยู่ดีนะฮะ แต่ อ๋อ ตรงนี้มีงัวด้วย อ๋อ frame rate ของผมตอนนี้ตกมากเลยฮะ มันตกครับ frame rate ตรงของผมตอนนี้ตกมากเลยฮะ โอเค ตรงนี้ก็มี dungeon โอ้ย frame rate ตกครับ ขอโทษทีครับ พอดีเปิดหลายโปรแกรมไปหน่อย แล้วก็คอมผมก็เปิดมาทั้งวันแล้วนะฮะ อาจจะมีหน่วงๆกันบ้างนะ ก็คอมผมไม่ได้เทพนะ แต่ผมคิดว่าในอนาคต จะต้องพัฒนาช่องของผมนะ ให้ดียิ่งขึ้นไปแน่นอนนะครับผม ก็ใครที่เข้ามาดูนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ถ้าใจบุญใจดีนะฮะ ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะผมอ่าฮะโอ้ มีแกะ มีฟักทองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจัดการ จัดการเจ้าแกะไปก่อนฮะ อ่าฮะ ตอนนี้ frame rate ตกมากเลยฮะ ก็ การ์ดจอผมนะก็เป็นของ เอ เอ็ม ดี นะฮะ ก็ผมจำชื่อ เอ้ยผมจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วสิ รุ่นอะไรล่ะ อืม อ่า ตั้งแต่มัน มันอัพเป็น หนึ่งจุดเก้า นะฮะ ระบบการตีหรือว่าอะไรนี่มันก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะ เอ่อ ตรงนี้ดีไหม อ๋อ ผมได้ยินเสียงซอมบี้แล้ว ผมว่าเราสร้างบ้านอยู่ตรงนี้เลยฮะ โอ้ ตรงนี้ก็น่าอยู่ดีนะครับ เราจะขุดตกดินตรงนี้ออกนะฮะ โอเค โอเค เอ่อ แล้วก็สร้างบ้านเลยฮะ เอาเน้นความสวยงามกันหน่อยนะฮะ รีบทำที่อยู่อาศัยฮะ โอเค ตอนนี้ทำแบบนี้ไปก่อนฮะ ในอนาคตก็ยังไม่รู้นะว่าจะ อุ้ย ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ตอนนี้ก็แบบอยู่แบบนี้ไปก่อนฮะ อือฮึ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ่อ โอเค มา ครับของนะฮะ อ้อ แล้วก็ลืมบอกอีกอย่างนะฮะ มันสามารถถือ ถือของสองมือได้แล้วนะฮะ ก็เป็นการอัปเดตที่ผมก็ว่า มันก็ดีนะเนี่ยนะ ดูนะครับ แล้วเราก็มาถือตรงนี้ได้ด้วย อ่า เดี๋ยวคนคอยดูนะครับ อ่า เห็นไหม เราสามารถถือได้แล้วสองมือ อ่า ไอ้แล้วมันกดตีไงวะ เฮ้ย ผมลืมแล้วอะ มันกดตีไงวะ อ๋อ กด F นะฮะ กด F เป็นการสลับของนะผม ก็นี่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  อ่า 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 งงสิ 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 <laughs> โอเค อ่า แล้วก็ มานี่ก่อนเลย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ โอเค นี่ครับ ขวานไม้นะฮะ แล้วก็ ทำ เจ้านี่กันเลย ผมว่าผมเอาไอ้นี่ออกไปก่อนนะฮะ รู้สึกเริ่มรู้สึกรำคาญไงไม่รู้นะฮะ ขุดกันเลย ทำที่อยู่อาศัยไปก่อนนะชั่วคราว อืม โอเค เน้นความสวยงามสักนิดนึงนะฮะ ก็จะได้ดูไม่น่าเกลียดกันเกินไปนะฮะ เฮ้ย วางผิดว่ะ จะมืดแล้ว เดี๋ยวต้องเหลือไม้ไว้ด้วยฮะ โอเค เราก็ทำประตู เฮ้ย แม่งได้สามอันเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย คิดไปเองหรือว่ามัน เฮ้ย ปกติผมรู้สึกว่าเราถ้าเราค้ามนี่เราจะได้แค่อันเดียวนะฮะ โอเค เตียงครับ เตียง แล้วก็ฟลุป โอเค เฮ้ย อ๋อ มีการอัปเดตของประตูด้วยฮะ ดูนะฮะ ฟัง อ๋อ มันเปลี่ยนเสียงไปฮะ โอเค เฮ้ย เหมือนบ้านฮอบบิทเลยว่ะ เฮ้ย ชอบชอบชอบ เอา เอาดินวางตรงนี้หน่อย ให้มันเท่าๆกัน โอเค สวยเว้ย อ่า ไม่น่าเกลียดฮะ โอเค เอ่อ ทำอะไรต่อดี เตาเผาครับ ขยายบ้านก่อน เอามีเอาให้ครบเจ็ดอันนะ ไอ้สิบไอ้สิบอันนะฮะ สิบอันปะวะ ผมก็ไม่ได้เล่น Minecraft นานแล้ว โอเค เริ่มมืดแล้ว ก็วางอันนี้เลย เฮ้ย อ๋อนี่ โอเค เฮ้ย เฮ้ย รีบออกไปตัดไม้ก่อน ยังทัน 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 เอาตรงนี้แหละ คิดเองหรือว่าได้ยินเสียง creeper วะ <laughs> กลัวๆนะ ช่วงนี้กระแส Minecraft ก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะ เกี่ยวกับการเล่นแบบนี้นะ ก็ โอเค เดี๋ยวเราใส่ไม้เข้าไปเลย อ่า เพื่อที่จะทำ แล้วหลังจากนั้นเราก็นอน อ่า แล้วฮะ เห็นไหมฮะ เรา เราสามารถเห็นมือเห็นขาตัวเองได้ด้วยนะครับ ผมก็ การอัปเดตที่ผมก็ว่ามันก็ดีนะ อ๋อ แล้วก็มีการคืนชีพของ ของ Ender Dragon ด้วยนะ ก็น่าจะอีก อีกสัก อีกสักพักนะครับ กว่าเราจะได้ไปจัดการมันนะ ก็ โอเค ก็เอาถ่านเผาต่อ ระหว่างรอเราก็ นี่เลย ตัดไม้ฮะ สิ่งเดียวที่เราทำได้ตอนนี้นะ ได้ยินไหมฮะ เสียงซอมบี้ ผมว่าน่าจะมี น่าจะมีถ้ำอยู่ตามแถวนี้แน่เลย โอเค แล้วก็เอาเนื้อใส่เข้าไปเลย แล้วก็ ไว้ก่อน เอ้ย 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 เอาท็อตมา อยู่นี่แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ท็อตสิ เมื่อกี้พูดผิดนะ ไอ เขาเรียกอะไรอ่ะ โอเค แล้วเราก็ติดไว้ฮะ ติดไว้ นะฮะ ทำให้ตรงนี้สว่างขึ้นมันสักนิดนึงก็ยังดีนะ ตรง ตรงนี้ต้องมีถ้ำแน่เลยนะ เพราะว่าผมได้ยินเสียงค้างคาวนะ นี่ ตามต้นไม้แบบนี้ก็ต้องปักไว้นะ เพราะว่ามันสามารถทำให้ซอมบี้เราของ ของเราเกิดได้นะ ก็ ทำไว้ก็ไม่เสียละ ไม่เสียหายอะไรนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปลูกข้าวกันเลย เนี่ยฮะ ตอนนี้เราก็เริ่มหิวแล้ว เดี๋ยว ไปหาอะไรกินกันดีกว่านะ เดี๋ยวอาจจะทำเป็น ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะทำเป็น เขาเรียกว่าไงอะ สะพานนะ ก็ น่าจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะ ก็ โอเค นี่ผมได้ยินเนี่ย โอเค กินก่อน เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ ไม่ชอบเลย เออ เฮ้ยนี่ไง ผมว่าต้องมีแน่เลยฮะ นี่แหละมันอยู่ตามแถวนี้แหละ โอเคเดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน เรามีเออใช่เรามีนี่อยู่ ปึ๊บปึ๊บโอเค ไวขึ้นมานิดนึงนะแต่แล้ว เราก็ใช้นี้มาให้เสร็จให้ให้ให้หมดไปก่อนนะ ขวานไม้ให้หมดก่อน ช่วงนี้ประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อนนะ ก็จริงๆผมก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะแต่ว่า <laughs> ก็ผมก็เป็นคลิปเปิดใหม่นะก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะก็ช่วยกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะก็ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็กดแชร์ก็ด้วยนะก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมก็ อยากได้กำลังใจกับเขาบ้างนะก็ โอเค ถ้าอยากให้ผมแคสเกมอะไรบอกได้นะบอกข้างล่างคลิปได้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะพิจารณาจากสเปคคอมของผมอีกทีนะ <laughs> ก็เดี๋ยวอีกไม่นานนี้ผมจะเปลี่ยนสเปคคอมใหม่นะเดี๋ยวอาจจะทำการรีวิว การจัดสเปคคอมนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอามาบอกกัน นะถ้าอยากให้ทำก็โอเคเดี๋ยวผมจะจัดให้นะ โอเค เอาไว้ได้สักจำนวนหนึ่งฮะ ผมอยากจะทำตรงนี้ให้มันโล่งๆไปเลยฮะเดี๋ยวอาจจะไว้ทำ ฟาร์มอะไรแบบนี้นะก็ หลายอย่างนะฮะ ที่ตรงนี้ มีดันเจียนว่ะ อะไรฮะ อ่ะลงไป ลงไป <laughs> เอ่อ ไอ้พวกนี้เราเอาไปเผาได้นะเก็บไว้ อืม เฮ้ยยังไม่หมด เอาให้หมดอ่าพังละ โอเค ผมอยากจะเอาให้โล่งเลยนะ ก็เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปกันด้านนี้กันก่อนดีกว่า อ๋อ แล้วก็ผมไม่รู้นะว่าว่ามันมีอัปเดตหรือเปล่า แต่ว่ามันน่าจะอัพมาตั้งนานแล้วแหละ เนี่ยครับเหมือนกับว่าพอเราตัดต้นไม้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เสียงเพลงนี้จะดังไปไหน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเสียงเพลงก่อนนะฮะ เสียงเพลง เสียงเพลง โอเค ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันมืดๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับกราฟิกแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ผมรู้สึกว่ามันมืดๆนะฮะ ก็โอเค ปรับความสว่างสัก สัก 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 เอาแค่เก้าสิบแล้วกัน โอเค ภาพก็ สว่างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็เผื่อเดี๋ยวคุณผู้ชม ดูนะ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ปรับ ปรับความสว่างไว้ให้ก่อน อ๋อ โอเค เพลงนี่ ผมว่าเพลงมันดังเกินแล้วนะฮะ มันจะดังกว่าเสียงพูดของผมแหละ โอเค เอ่อ เดี๋ยวเราจะ ทำอะไรดี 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 เอ่อ ตรงนี้ออกนะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำเหมือนบ้านฮอบบิทเลยนะฮะ ก็ เอ่อ จะทำอะไรดีไหมหรือว่าจะต่อ อี พี หน้าดี เอ้ย เก็บมา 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 อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวรับรองว่า อี พี หน้าเดี๋ยวผมอาจจะถาง ขอโทษนะครับ โอเค เดี๋ยวรับรองกันว่า อี พี หน้านะ ตรงนี้จะ อาจจะโล่งไปเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาถางป่ากันนะฮะ แต่ว่า ถ้าเดี๋ยวท่านผู้ชมดูผม นั่งตัดต้นไม้มันอาจจะเบื่อนะ เดี๋ยวผมก็จะอาจจะตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อใน อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ อ้อ และอย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe และก็ติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมเป็นนักแคสเกมหน้าใหม่นะครับ ก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี ที่สองนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ ใครไม่กินข้าว อย่าลืมกินข้าวนะ ก็โอเค บ๊ายบาย เจอกันครับ